สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ว่างๆ ก็มีโอกาสนะคะ ได้มาเยี่ยมชมสวนของคุณครูอิ๋วนะคะ
รวิศราการ์เด้น
รวิศราการ์เด้นโอ้โห นะคะ เดี๋ยวดู มีผลหมากรากไม้เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย อันเนี้ย นะคะ เคยเห็นไหมคะ รู้จักไหมคะ มะกอก
มะกอกน้ำ
มะกอกน้ำนี่บักมี่ขนุน อ่ะเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง มาถึงสวนของคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะคุณครู ปลูกอะไรคะทำอะไรคะนี่
สวัสดีค่ะก็ปลูกหลายอย่างนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผสมผสานนะคะ ในเนื้อที่9งาน 9งานก็คือ2ไร่กับ1งานนะคะ ก็จะมีผลไม้ทุกอย่าง
อืม
มีแก้วมังกร มีน้อยหน่านะคะ
อืม
มีมะกอกน้ำ ขนุน ฝรั่งกล้วย
อืม โอ้เยอะ
แล้วก็มีมะนาวท่อนะคะ มะนาวท่อลง 110ต้นนะคะ
ค่ะค่ะ อืม
แล้วก็มีแก้วมังกร แก้วมังกร150หลุมนะคะ แต่ตอนนี้
โอ้
ก็ได้ไป 80% แล้วนะคะ ในเรื่องของแก้วมังกรตอนนี้ก็กำลังแตกออกงามอยู่นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าได้ฝนมา2ครั้งนะคะ ในเดือนเมษาเนี่ย
อืม
ซึ่งจะสังเกตเห็นไหมคะว่ามันได้น้ำมันจะเขียวมากเลยค่ะ
อืม
กิ่งก้านก็แตกยอดดีนะคะ ส่วนน้อยหนาเนี่ยก็กำลังออกลูกเล็กๆนะคะ เป็นน้อยหนาหนังนะคะ
อืม
อันนี้
เนี่ยต้นอวบใหญ่มากเลยคุณครูดูแลยังไงคะเนี่ย
ก็ดูแลหลังเลิกงานนะคะ ก็ไม่ได้ดูแลมากมาย เพียงแต่ว่า ใส่ปุ๋ยเนี่ยก็คือ ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา แต่ตอนนี้ปิดเทอมนะคะ ในช่วงของโควิดด้วย ก็ใช้เวลาตรงนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ ก็จะใส่ปุ๋ยทุก2อาทิตย์นะคะ ก็จะมีปุ๋ยคอกใส่บ้างนะคะ ถ้าใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆดินก็จะดีนะคะ
อืม
แล้วก็จะอยู่ได้ทนมากกว่าปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็เป็นการบำรุงรักษาดินด้วยนะคะ
อืม
อันนี้ช่วงนี้หน้าฝนนิดนึงก็เลยจะดูอะไรที่เขียวไปหมด โดยเฉพาะนี่หญ้านี่ก็เขียวดีจังเลยค่ะ
ค่ะ นี่วัชพืชก็สวยนะคะนี่ปลอดสารนะคะคุณครูไม่ได้ใช้สารเคมี
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ฝรั่งนี่ค่ะกำลังออกดอก
อืม
ฝรั่ง
ฝรั่งนี่ก็ ปลอดสารพิษใช่ไหมคะ ไม่ได้ฉีดสารเร่งอะไรเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ห่อด้วย ไม่มีเวลานะคะ
เออ <laughs> อืม
ไม่ได้ห่อ
อันนี้ก็เป็น เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
ค่ะ เป็นสวนผสมผสาน
ทำ สวนผสมผสาน ทำเอาไว้ กินไว้ใช้ในครัวเรือนเหลือก็ขายนะคะ
ค่ะ
นี่สนใจต้นนี้มากเลย
อันนี้เขาเรียกมะกอกน้ำนะคะ มะกอกน้ำเนี่ย
โอ้
ไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นะคะ
อื
แล้วก็จะออกดอกออกผลตลอดปีเลยนะคะมะกอกน้ำต้นหนึ่งนี่กินได้ตลอดปีเลยค่ะ
ม อืม อืม นี่กำลังน่ารับประทานเลยนะคะนี่
มะกอกน้ำ
อยู่บ้านก็มีต้นหนึ่งเนี่ย รู้ว่ามันไม่ชอบน้ำก็เลยดีมากเลยเพราะเราไม่ชอบไปรดน้ำเหมือนกัน <laughs> ก็เลยอยู่รอดปลอดภัยไม่น่าล่ะต้นนี้เราถึง อยู่ยงคงกระพันอยู่บ้านนะเพราะว่าไม่มีเวลาได้ไปรดน้ำเช่นกัน อันนี้อะไรคะ
เวลาเลือกกิ่งนะคะ เราก็เลือกกึ่งแก่นะคะกึ่งอ่อนนะคะไม่อ่อนมากไม่แก่มากแล้วเราเอาไปชำนะคะ
อ๋อเตรียมชำ พันธุ์อะไรสีแดงเหรอคะ
อันนี้นะพันธุ์สีแดงเป็นพันธุ์พื้นบ้านนั่นแหละค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราดูแลดีๆลูกมันก็จะโตเหมือนกันนะคะอันนี้กิ่งเนี้ยเอาไปชำนะคะหรือเอาไปลงหลุมเลยก็ได้แต่ถ้า
โอ้ อืม อืม
แช่น้ำยาเร่งรากก็จะดีมากนะคะเป็นการกระตุ้นนะคะ
อืม
อันนี้กิ่งแก้วมังกร
อืมเยอะมากเลย ทำคนเดียวเลยเหรอคะ
ค่ะทำคนเดียวทำตอนเลิกงานแล้วก็ทำวันหยุดเสาร์อาทิตย์
เออไม่จ้าง ลูกจ้างมั่งอ่ะ
อ๋อ ลูกจ้างก็คือเราฟิกเวลาไม่ได้นะคะ
อืม
หลังจากที่เราทำงานบ้านวันเสาร์อาทิตย์เราว่างถึงจะได้มาวันละชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าจ้างคนงานมาเนี่ยเราก็ต้องดูแลคนงานซึ่ง เราไม่ได้สามารถบอกเขาได้ตลอดนะคะเพราะคนงานเนี่ยเขาจะทำอะไรเขาตัดสินใจอะไรเขาก็ต้องรอเรา
อืม
ฉะนั้นเราก็เลยมาทำเองวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ถือว่าโอเคนะคะอันนี้เริ่มทำได้ปีที่ 2 นะคะ
เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เนาะอืม
ค่ะ ทำปีที่2แล้วค่ะตั้งแต่ปีกันยา62จนถึงวันนี้
ค่ะค่ะ อืม
ก็เข้าปีที่2ถือว่าได้เยอะอยู่ค่ะจากเนื้อที่ทั้งหมด 9 งาน
โอ้ทำคนเดียว เดี๋ยวขอไปดูสวนมะนาวหน่อยนะคะ
ค่ะ เชิญ
อืม
ไม่ต้องได้รดน้ำอะไรมากมายนะคะกินไม่หวาดไม่ไหวเลย2
ต้นไผ่
กอเนี้ย
อืม อันนี้เป็นสวนนะคะ
นั่นเราก็จะถ่ายพืชผักสวนครัว
อืม โอ้มีพลูด้วยคุณยายกินพลู
มี
กินหมากกินพลู
พลูกำลังงามค่ะ แตกหน่อดี
พลูก็แพงนะคะขายได้เช่นกัน
อันนี้ผักสวนครัวนะคะอันนี้กระเพรา
อืม
ยี่หร่า หรือผักชีฝรั่ง
เนี่ยเมล็ดยี่หร่ามันก็ขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูสวนมะนาวกันนะคะ
ผักสวนครัวก็จะมีผัก มีแมงลักสะระแหน่
ต้นยอ
ถ่ายหรือยัง อันนี้แก้วมังกรนะคะเอาล้อรถยนต์มานะคะ มาตัดออกข้างบนข้างล่างแล้วเราก็ใส่ดินผสมปุ๋ย
อืม อืม
ผสมปุ๋ยคอกผสมดินแล้วก็แกลบนะคะ
อืม
ดิน3 ส่วนแกลบ1 ส่วนปุ๋ยคอก1 ส่วนแล้วก็คลุกเคล้ากันนะคะทำไมเราถึงปลูกในลักษณะแบบนี้ก็คือถ้าปลูกในลักษณะแบบนี้1วัชพืชก็ขึ้นได้ยากเพราะว่ามันอยู่ในวงบ่อของล้อรถยนต์นะคะเวลาเราใส่ปุ๋ยรดน้ำไปมันก็จะอยู่ในนี้พืชก็จะโตไวแล้วก็จะงามนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วดูเรียบร้อยดูสะอาดด้วย
อืม
นะคะ อันนี้ยางรถยนต์นะคะ ต้นทุน5 บาท อันนี้มาตัดเองตัดบนตัดล่างนะคะ
อืม
ทีนี้รั้วแทนที่เราจะใช้รั้วอย่างเดียว เราก็สามารถที่จะให้แก้วมังกรมันเลื้อยได้
อืม
เป็นการใช้ประโยชน์ได้ประโยชน์2เด้งเลยนะคะเนี่ย
อืม ไม่แต่ละหลุมเนี่ยปลูกเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
มันก็ชำไปในตัวด้วยแต่ที่จริงต้นเดียวมันก็พอแล้วล่ะแต่ว่ามันเยอะกิ่งมันเยอะเราก็ชำไป
อืม อ๋อชำไว้
ค่ะแล้วทีนี้เวลาเราจะเตรียมหลุมอื่นแล้วก็ออกจากนี่ไปได้เพราะว่ามันขึ้นรากมันก็จะง่าย
อืม อืม ก็ขุดแล้วไปปลูกเลยเหรอคะ
ค่ะขุดแล้วไปปลูกเลยเพราะว่ามันชำไว้แล้ว
ไม่ต้องใส่ถุงอีก
เราไม่ต้องใส่ถุงไงเสียเวลานะคะเราก็ชำใส่นี่เลยเดี๋ยวมันออกรากเราก็ไปย้ายไปหลุมใหม่ได้
อืมอืม อืมอืม
เป็นการย่นระยะเวลาการงอกของราก
อืม โอ้ข่าเหลืองเหรอคะ
ข่าเหลืองค่ะ
โอ้โหกำลังงาม
ข่าเหลืองเมื่อตอนมกราที่ผ่านมาโลละ80
อือหือ
ตอนนี้กำลังขยาย
อืม
ค่ะมีแมงลักมีกระเพราที่เป็นพืชสวนครัวนะคะไม่ต้องไปซื้อที่ตลาด
อันนี้ต้นอะไรใช่ต้นงาไหมคะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นหงอนไก่เหรอ
หงอนไก่มันหลงมา
อ๋อคล้ายๆต้นงา
อันนี้เป็นกระเจียวนะคะนี่จะเริ่มเป็นกระเจียว
อืม
กระเจียวแล้วฝนตกใส่ก็ขึ้นแล้วค่ะเนี่ย
อืม อืมมีเยอะแยะมากมาย อันนี้คือสวนมะนาวนะคะของคุณครูอิ๋วครูรวิศรา
สวนรวิศราการ์เด้น
รวิศราการ์เด้นนะคะลงมะนาวกี่ปีแล้วคะคุณครู
ปีที่2ค่ะไม่
อืม
นี่ปีที่2ก็คือปลูกตอนเดือนเมษาปี63ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดนะคะ
อืม อืม
ก็เลยไปซื้อท่อร้อยก็คือท่อ100 เซนเนี่ยนะคะก็คือ1 เมตรเส้นผ่านศูนย์กลาง1 เมตรนะคะ ก็ผสมดินผสมปุ๋ยคอกแล้วก็แกบดำแกบขาวนะคะผสม
อืม อืม
ตามสัดส่วน อย่างละ1หมดนะคะ
อืม
ก็ใส่ดิน4 ส่วน
อืม
ถ้างั้นมันก็ไม่เต็มท่อสักที ทีนี้ท่อนี้มันจะอยู่ได้ประมาณ7
อืม
ปีเพราะเป็นท่อร้อย เส้นผ่านศูนย์กลางมันกว้าง
อืม โอ้นี่มีลูกมะนาวออกแล้วเนี่ย อืม
เดี๋ยวต้องหาต้นที่มันออกยอดยายซึ่งมีต้นที่มันแตกยอดดีๆ
อืม
เดี๋ยวต้นไหนแตกยอดหาต้นแตกยอดไป เป็นมะนาวแป้นลำพายลักษณะพิเศษของมันก็ นะคะเปลือกบางเม็ดน้อยนะคะเป็นที่นิยมของตลาดก็คือจะหอม นะคะใส่ลาบใส่อะไรจะหอมร้านอาหารนิยมนะคะถ้าเกิดว่าเป็นแป้นอื่นอย่างเช่นแป้นพิจิตรเนี่ยเปลือกมันจะหนา เปลือกหนาแล้วก็น้ำมันจะน้อยแต่ข้อดีของพันธุ์นี้ก็คือ
อืม
เปลือกบาง
อืม
เม็ดน้อยแล้วก็หอม
อืม
แต่ข้อเสียของมันก็คือจะมีโรคเยอะ
อ
อย่างเช่นืโรคแคงเกอร์
ม
โรคแคงเกอร์ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ
อืม
อันนี้เราต้องคอยพ่นยาที่เกี่ยวกับแคงเกอร์นะคะ
อืม
จะช่วยลดได้ ซึ่งก็คอยดูอยู่นะคะ ลักษณะของมัน อันนี้ก็คือระยะเวลา1 ปีนะคะ ที่ปลูกตั้งแต่เมษา63
โตเร็วเนาะ
โตเร็วมาก เพราะว่ามันอยู่ในวงบ่อซีเมนต์ธาตุอาหารมันจะเยอะ
ได้แดด เนี่ยออกลูกแล้วนี่
ค่ะ
100 ต้นนะคะ
110 ต้นค่ะ
110 ต้นลงทุนเยอะไหมคะ
เยอะเหมือนกันค่ะ
อืม ลงทุนถึงแสนไหมคะนี่
ไม่ถึงค่ะ ครึ่งแสน
ที่ถามเนี่ยเผื่อมีใครสนใจนะคะ
ก็ประมาณ 40,000นะคะ ทั้งพันธุ์ทั้งดิน
อืม
ทั้งคนงาน
ค่ะ
ไปได้
อ่ะรถมาศึกษาดูงานเยอะอยู่นะคะอยู่ติดถนน อยู่ใกล้วัดด้วยนะคะโอกาสหน้าเราจะได้ มาเยี่ยมชมอีกนะคะหลังจากที่มะนาวออกลูกแล้วจะมาช่วยอุดหนุนนะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆนะคะจากคุณครู อิ๋วคุณครูรวิศรา นะคะ
ค่ะสวนรวิศรานะคะ
สวนรวิศราการ์เด้น
อยู่ข้างๆวัดบ้านหนองจิกนะคะ ไปทางบ้านภูฝ้ายซึ่งใครอยากมาเที่ยวมาเยี่ยมชมก็ยินดีต้อนรับนะคะ
อืม ค่ะ อืมค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ